สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้เราอยู่กับทัวร์ร้านบุญบารมี เรานะคะก็มาร่วมชมขบวนพาเหรดกับแม่จุ๊บนะคะ
ค่ะ แม่จุ๊บเปลี่ยนไป
แม่จุ๊บเปลี่ยนไปนะแม่จุ๊บเปลี่ยนไป
ตัวจริงมาแล้
คือตอนนี้เราทำพิธีเสร็จหมดแล้ว
ว
แล้วก็ลูกทัวร์แต่ละค่นมีแต่ปังๆทั้งนั้นเลย
ใช happy มาก ๆ เลยตอนนี
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูขบวนพาเหรด
้ มาแล้วมาแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูแบบใกล้ๆกันเลยค่ะ ขบวนพาเหรดนะคะ ขบวนคเนชา Festival นะคะ ก็จะมีแบบองค์ที่แบบว่าหลาย ๆ คนที่มาตั้งซุ้มนั่นเองค่ะนะคะ ก็นี่ดูเลยดูเลย ความยิ่งใหญ่ขององค์นี้นะคะก็มีอีกองค์หนึ่งแล้วนะคะนี่ไงคเณชานะคะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศที่หาด Chaopatty ตอนนี้คือแบบคนเยอะมาก นี่ นะคะดูได้เลยเห็นไหมทุกคนขานี่เห็นไหมอ่ะ ชมนะคะ ชมความศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนค่ะ ชมความยิ่งใหญ่ค่ะ โมริยา วันนี้เราเจอคนดังนะคะน้องเสยาแล้วก็หมาม้านี่ เจอหมาม้าแล้วอาตามหมาม้าเข้าไปเลยนี่ไง นี่ ย่า นี่โมริยา โมริยา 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 นี่คณะทัวร์เรานะคะเห็นไหมสาธุ สาธุ สาธุ กันปฏิบัติ โมริยา โมริยา สาธุยา นี่ สังเกตนะคะ ตอนนี้ขบวนคเนศนะคะ ยังไงคะเบลขบวนคเนศ ยิ่งใหญ่มาก ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ปลื้มปิติมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในบรรยากาศของคเนศพาเหรดแล้วก็มีเหล่าองค์พระพิฆเนศที่เขาจะพาไปลอยน้ำนั่นเองค่ะนะคะ และตอนนี้คนเยอะมากที่เดียวคนเยอะมากจริง ๆนะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ดูความศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาแล้วนะคะอีกหนึ่งองค์นั่นเองค่ะ นี่ทุกคนมีความสุข ทุกคนจะมีความสุขนะคะ ทุกคนจะมีความสุขนะคะ
सर्व भाविकांचे आम्ही हार्दिक हार्दिक स्वागत करीत आहोत. गणपती बाप्पा
โมเลยา โมเลยา บรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ
उजव्या बाजूने चाला
องค์ที่อาจารย์ลอยน้ำนะคะ
हार्दिक त्यांचे स्वागत करीत आहे.
มาเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่เราอยู่ในบรรยากาศเย้ ตอนนี้นะคะในบรรยากาศ
वस्तू गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती मामा की
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
24 तास कार्यरत
มาแล้วนะคะนี่ชีบิวตี้นะคะกำลังรอผู้กำลังรอผู้มาแล้วมาแล้วส่งสัญญาณมาแล้ว ส่งสัญญาณมาแล้ว
वस्तू आढळल्यास तुम्ही ती त्यांच्यापर्यंत
มาแล้ว
सुपूर्द करा. गणपती बाप्पा
โมริยา
मंगलमूर्ती
โมริยา มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
की लहान मुलं, सिनियर सिटीजन व अपतेष्टांची आपण काळजी घ्या.
โมริยา
सर्व भाविकांना नम्र विनंती आहे, गर्दी कमी काळजी घ्या.
จ้า
त्यांना दुसरी नम्र विनंती आहे की विसर्जनासाठी खोल समुद्रात कधी जायचं नाहीच आहे, कारण विसर्जनाची चोख व्यवस्था बृहन्मुंबई महानगरपालिकेने
ทุกคนค่ะมีความสุขมาก มีความสุขมากๆเลยค่ะ ดูแต่ละองค์นะคะ แต่ละองค์ เย้ โอเค ค่ะตอนนี้นะคะพาชมบรรยากาศนะคะ เห็นไหมนี่องค์หนึ่งกำลังจะ เคลื่อนขบวนเสด็จองค์คเนศนั่นเองค่ะ เห็นไหมนะคะก็ ใครที่แบบว่านับถือพระองค์ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรพระองค์นะคะ หลายคนไปดูคลิปบรรยากาศเมื่อวานไปกับขบวนแห่ที่เป็น festival คเนชาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ประทับใจมาทุกปีก็ประทับใจทุกปีนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากคนที่ศรัทธาพิฆเนศเนี่ยได้ส่งเสด็จพิฆเนศกลับสู่สวงสวรรค์แล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่มันยิ่งใหญ่และอลังการ เพราะว่าถือว่าเป็นการปิดเมืองมุมไบด้วยค่ะ
แล้วสมมติว่าถ้าใครที่แบบว่าเขาอยากมาทัวร์กับร้านบุญบารมี ปีหน้าจัดหรือเปล่า
ค่ะ ปีหน้าจัดแน่นอนเลยเนาะโบกัสเดี๋ยวเรามาด้วยกันนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถามข้อมูล เนิ่นๆได้เลยในเพจร้านบุญบารมีนะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ ว่าอยากจะมาร่วมงาน เพราะว่าเราไม่อาจจะไม่ได้มีทริปนี้ทริปเดียว เราอาจจะมีทริปอื่นด้วยพาไปไหว้พระแม่ลักษมีวัดที่ดังที่สุดวัดพระพิฆเนศนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับสายมู
ซึ่งจริงๆมากับทัวร์ร้านบุญบารมีเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้ใกล้ชิดบรรยากาศทุกแบบเลยใช่ไหมแม่
ถูกต้องเพราะว่านะคะเพราะว่าเราก็มีการประกอบพิธีนะคะแบบส่วนตัวแบบ VIP ของเราด้วยแล้วก็เราก็พาไปวัดที่ต้องบอกได้เลยว่าดังๆแล้วเป็นไฮไลท์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วตัวหมอจุ๊บเองเนี่ยก็ดูแลทุกคนด้วยนะคะเป็นพิเศษด้วยเหมือนกัน
ซึ่งจริงในทริปหนึ่งเราก็รับไม่ได้เยอะนะแม่เนาะ
ไม่เยอะค่ะเพราะว่าจริงๆจะบอกว่ายิ่งจำนวนประมาณนึงเนี่ยเป็นอะไรที่เราดูแลกันได้แบบว่าเนาะได้ดีเพราะว่าจะบอกว่าแต่ละวัดเนี่ยคนมหาศาลมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้แบบความพิเศษจริง
อ่ะแม่ฝากทัวร์ปีหน้าหน่อยเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากมาด้วยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ ค่ะต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ Bogus Suptar ด้วยนะคะที่ปีนี้มาร่วมทริปนะคะคเณศจตุรถีด้วยกันแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะอยากจะให้มาสัมผัสพลังที่อินเดียนะคะแบบเขาเรียกว่าแบบ Exclusive เนาะ ติดตามเพจร้านบุญบารมีแล้วก็หมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงด้วยนะคะแล้วมีโอกาสเรามาร่วมรับพลังแบบมูแบบจัดเต็มด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ